เดี๋ยวเราไปลงมือทำเมนูกันเลยครับ กับเมนูเกี่ยวกับต้นตูนหรือต้นทูนต้นคูนครับ ไปลงมือทำเมนูนี้กันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับปะกับปีนานเกินมาแล้วครับของกินลำอยู่ที่คนมากครับ ดีแล้วครับฝนตกครับวันนี้นะอากาศเย็นเย็นสบายครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูแบบเมียงเมียงครับอาหารพื้นบ้านครับอาหารเหนือวันนี้เราจะจัดเมนูแบบเนื้อเนื้ออุ่นๆร้อนๆนะกับบรรยากาศฝนตกครับวันนี้เรามาหาวัตถุดิบกันที่บ้านอุ้ยคำนะครับไปดูกันว่าวันนี้พี่นันเกิ้มจะจัดเมนูอะไรเกี่ยวกับอะไรครับตามมากันมาเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราเดินตามหาวัตถุดิบมา ไกลมากนะครับมาถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับ ครับเมนูวันนี้ครับเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านนะครับเราทำแบบเมนูอาหารเหนือ นี่ครับเพื่อนๆเจอแล้วนะครับวัตถุดิบของเราคือต้นนี้นี่เองนะครับ ภาษากลางเรียกว่าต้นทูน ต้นตูน ต้นสระอูนะได้หมดเลยนะครับแต่กำเมืองห้องก็ตูนนะครับตอเต่าสระอูนอนหนูนะครับเก้าตูนวันนี้เราจะมาจัดเมนูอะไรเพื่อนๆคอยติดตามรับชมกันนะครับกับเมนูอาหารพื้นบ้านของเราวันนี้ครับแล้วเราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างทำยังไงน่ารับประทานแค่ไหนนะครับติดตามเลยครับวิธีการตัดนะครับเราจะตัดโดยวิธีการนับจากยอดมันนะครับยอดมันเรานับเป็น1นะครับแล้วเราจะตัดก้านที่2ต่อจากยอดนะครับคือนับจากข้างบนลงมานะครับก็มันจะเป็นก้านอ่อนนะครับแล้วก็เอากินเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนะมีรสชาติแบบจืดๆรสชาติแบบฟูๆฟองๆหน่อยนะครับนี่นะครับต้นคูนต้นทูนหรือต้นตูนนะครับต้นนี้ นี่ครับ1 2คือต้นนี้ครับตัดตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ได้มา1ก้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเอาทั้งหมด3ก้านนะครับแม่บ้านถือไว้ก่อนใน1แล้วนะครับ2ครับ และก้านที่3ครับนี่ครับใช้บังฝนได้นะครับใบเขาเนี่ยจะมี ความพิเศษนะครับเหมือนใบบัวใบบอนนะครับซึ่งเขาค่อนข้างจะไม่จับน้ำเท่าไหร่แต่ประสิทธิภาพจะไม่ค่อยเหมือนใบบัวใบบอนนะครับใบบัวใบบอนเนี่ยน้ำถ้าอยู่ข้างบนเขาจะกลิ้งได้เลยนะแต่อันนี้ก็ยังมีเปียกอยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆยังมีเปียกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำเมนูกันเลยครับกับเมนูเกี่ยวกับต้นตูนหรือต้นทูนต้นคูนครับไปลงมือทำเมนูนี้กันเลยครับ นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเอานี่ครับเพื่อนๆครับมาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกเขาออกนะครับเพราะเวลาเราไปทำเมนูเนี่ยมันจะเหนียวครับเปลือกที่เขาหุ้มอยู่เนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็ ผู้คำบอกว่ามันจะคันนะครับก็เลยว่าต้องตัดแล้วก็ลืบนะครับ เอาเปลือกเขาออกนะครับก็ตัดครึ่งเลยนะครับ วิธีนะครับ ก็ลืบมันออกก็ง่ายๆครับไม่ยากก็หักนะครับแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ นะ อันนี้ก็ใช้มีดก็ได้นะครับใช้มีดนำร่องแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้
แม่เอามาฉีดมากันมันก็ฉีดเขาแปลง
นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ
ถังส้วม
แกะออกทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันเลยครับ เอาละครับได้เวลาที่เราจะมาโขลกน้ำพริกครับก่อนอื่นบอกเพื่อนๆเลยเฉลยกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูนี้ครับแกงตูนนะครับใส่กุ้งนะครับนี่นะครับแกงตูนใส่กุ้งนะครับเป็นแบบแกงแบบเมืองเมืองอาหารพื้นเมืองอาหารเหนือเหนือนะครับเรามาเริ่มต้นการตำน้ำพริกกันเลยครับเพื่อนๆเริ่มต้นจากการใส่เกลือก่อนนะครับใส่เกลือ1ช้อนชานะครับใส่ลงไปตะไคร้ครับ ประมาณ4หัวนะครับกระเทียม2หัวใหญ่เลยนะครับหอมแดง4หัวนะครับแล้วก็ขมิ้นครับนี่นะครับขมิ้นประมาณหัวแม่มือแล้วก็พริกครับเราวันนี้เราใช้พริกหนุ่มนะครับเพื่อนๆพริกหนุ่มเป็นพริกเมืองเมืองบ้านเรานะครับก็ใส่อยู่ประมาณ8เม็ดนะครับเผ็ดไม่เผ็ดแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยหลังจากนี้ก็โขลกครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่มันละเอียดแล้วเราจะใส่อะไรลงไปอีกครับ นะครับก็เราใส่กะปิลงไปต่อเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับใส่กะปิลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตำหน่อยตำอีกหน่อยนะครับให้มันเข้ากันนะ ให้พริกให้เครื่องแกงนะรวมถึงกะปินะครับ ให้เขาเข้ากันอย่างนัวๆ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับ น้ำพริกนะครับ หรือพริกแกงกับการแกงตูน เอาละครับนี่หน้าตาของน้ำพริกครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเหลืองๆนะครับครับเราไปเตรียมกระทะนะครับรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวเราไปทำแกงตูนกันครับนะครับได้เวลาที่เราจะมาทำแกงตูนกันแล้วครับก็เริ่มต้นจากการใส่นี่เลยครับนี่ครับซุปก้อนครับเพื่อนๆครับนี่ครับทำกับข้าวบ้านด้วยคำไม่ต้องประหยัดนะครับซุปก้อนหนึ่งก้อนยังให้แบ่งครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆครับต่อไปครับมาใส่ พริกแกงของเราเลยนะครับใส่ลงไปครับตักใส่ลงไป นี่ครับสวยงามมากพริกแกงของเราเหลืองเหลืองครับเหลืองสวยมากนะครับใส่ไปเลยครับใส่ลงไปให้หมดน้ำล้างครกใส่ไหมครับใส่สิครับอ๋อไม่ใส่เดี๋ยวครกไม่สะอาดนะครับ <laughs> เพราะมันเป็นน้ำล้างครกครับใส่แล้วครกจะสะอาดครับ นี่ครับ ตามกันเลยนะครับตามด้วยวัตถุดิบหลักของเราเลยนะครับตูนครับตูนนะครับก่อนจะใส่นะครับ เอามือบีบก่อนนะนี่ครับบีบให้น้ำเขาออกงี้เลยนะครับแล้วก็ ใส่ลงไป บีบก่อนนะครับบีบก่อนนะครับใส่ลงไป ใส่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คนครับคราวนี้คน โอเคครับ เดี๋ยวเรารอให้ตูนสุกก่อนนะครับแล้วเรามาใส่วัตถุดิบส่วนผสมอื่นๆตามกันไปครับตอนนี้ตูนของเราสุกแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราจะมาใส่เพิ่มความอร่อยให้มีรสชาติของความเปรี้ยวนะครับนั่นก็คือน้ำมะกรูด <laughs> น้ำมะขูด <laughs> น้ำอย่างพ่อ
มะกรูด
น้ำมะกรูดนะครับมันติดเมียงเนาะน้ำมะขูดนะครับ <laughs> เติมลงไปนะครับ2ลูกนะครับใส่ลงไปก่อนเดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยว เราเพิ่มลงไปอีกนะครับเหตุผลของการใส่น้ำมะกรูดเพราะว่า มันไม่มีกลิ่นของน้ำมะนาว
มันจะดับความคาว
<laughs> ทุกคนเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วชิมก่อนครับว่ามันเปรี้ยวหรือยัง ถ้ามันเปรี้ยวได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่วัตถุดิบหลักอีกตัวหนึ่งลงไป <coughs> อร่อยเหมือนอื้อคำมาทำเองนะครับอ้าวต่อไปครับมาใส่วัตถุดิบหลักของเราอีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือ กุ้งฝอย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 ใส่ลงไปเลยครับ8 ขีดนะครับกุ้งฝอยใส่ลงไป8 ขีดเกือบกิโลครับทำไมไม่ซื้อกิโลล่ะเพราะมันมีแค่นี้เพื่อนๆมันมีแค่นี้แล้วนะครับเอาละแล้วก็คนเขานะครับ หน้าตาน่ารับประทานขึ้นมาอีกครับได้ความสีส้มสีแดงของกุ้งขึ้นมานะครับ ว้าวสวยงามมากเสียดายนะครับเราไม่มีปลาใส่เนาะถ้าเรามีปลาแบบเมืองๆนะไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ ปลาธรรมชาติใส่เนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นมาอีกนะครับโดยเฉพาะปลาดุกปลาช่อนเนี่ยใส่ลงไป ได้ดูดีขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเรามาเติมความอร่อยอีกอย่างนึงนะครับนั่นก็คือน้ำปลาครับใส่น้ำปลาลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มความหอมและรสชาติที่มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสุกหมดแล้วนะครับก่อนที่เราจะปลดออกจากเตาก็มาใส่ผักกันเลยครับ อย่างแรกที่เราจะใส่นะครับนั่นก็คือ ใบแมงลักนะครับใบแมงลักหรือผักกอมก้อนะหรือใบอีตู นะครับไม่ใช่ใบอีตูนะใบอีตูในภาคอีสานนะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับผักชีไทยนะครับหรือ ใบหอมป้อมนั่นเองใส่ลงไปครับเอาแต่ใบนะครับเอาแต่ใบใส่สัก5 บาท เอาเรียบร้อยแล้วคน พอแล้วครับปลดออกจากเตาครับเดี๋ยวเราไปนั่งทานข้าวกันครับกับเมนูวันนี้ครับแกงตูนแกงตูนเดี๋ยวเจอกันครับพร้อมแล้วครับที่เราจะมาทานข้าวกันครับกับเมนูวันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับแกงตูนใส่กุ้งฝอยครับโอ้โคตรอลังการเลยครับเพื่อนๆครับควันออกขโมงเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรามาชิมน้ำแกงกันก่อนเลยครับด้วยข้าวคำเล็กๆของเรากินของกินเมืองมันต้องเอาข้าวจ้ำนะครับแต่ร้อนนะครับระมัดระวังด้วย รสชาติของมันจะมีความเปรี้ยวครับเผ็ดเค็มแล้วก็จะหอมใบแมงลักนะครับหอมผักชีต้นหอม รวมถึงกลิ่นของเครื่องแกงนะครับจะได้กลิ่นขมิ้นด้วยนะมาชิมกันครับ นี่ครับเพื่อนครับ กุ้งร้อนๆเน้นกุ้งไม่เน้นตูนครับแต่แกงตูนนะครับ อย่าวู่วามครับเมนูนี้ห้ามวู่วามครับเพราะเป็นเมนูระเบิดอีกเมนูหนึ่งนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวครับเพื่อนๆ อร่อยมาก นี่ครับตูนก็จะมีความเปื่อยๆมีความอมน้ำหน่อยๆนะครับน้ำแกงยังอยู่เต็มเลยนะครับเพื่อนๆมีความเผ็ดแซ่บหอม วู่วามไม่ได้ครับแต่เมนูนี้ต้องกินแบบร้อนๆแบบนี้ถึงจะอร่อยนะครับได้กลิ่นของความเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับอาหารเหนือๆนะได้บรรยากาศของความคิดถึงบ้านนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกตัวเองครับบอกเพื่อนๆที่ดูอยู่ <laughs> ข้าวก็อุ่นๆครับ ข้าวก็อุ่นแกงก็ร้อนบอกได้คำเดียวว่าห้ามวู่วามนะ ดูครับเพื่อนๆครับช่วงนี้อย่างที่บอกครับกุ้งเนี่ยมันเป็นฤดูฝนเนาะกุ้งจะเยอะหน่อยเป็นพิเศษครับเมนูกุ้งฝอยเนี่ยอาจจะมาแบบรัวๆเลยก็ได้หรือไม่งั้นก็ซ่ากุ้งเต้นนะช่วงนี้อาจจะมารัวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าหลังจากที่เขาปลูกนาดำนากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีวัตถุดิบเรื่องของปลามาละนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาธรรมชาติเนี่ยมาแกงกับตูนแกงกับนี้ก็อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ไว้รอคอยปลาจากธรรมชาติก่อนนะปลาเลี้ยงนี่ไม่เน้นนะครับ ข้าวเหนียวมากนะครับ เหนียวไม่พอติดมือต่างหากนะครับถ้าไม่อุ่นนี่แย่เลยนะครับข้าวนี้นะครับ ดูนี่ครับ ตูนมันหายไปไหนครับทำไมมันมีแต่กุ้งครับ8 ขีดกันเลยทีเดียวครับกุ้งวันนี้ บ้านเราขายขีดละ25 บาทนะครับกิโล250ครับกุ้งฝอยครับคุ้มครับซื้อมา8 ขีดนี่โอ้โหอย่างเยอะ เพื่อนๆดูครับ กุ้งเนี่ยมันสดเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นแดงๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกุ้งที่ตายแล้วหรือกุ้งที่ไม่สดนะครับถ้าเวลาเราแกงเราต้มแบบนี้มันจะเป็นออกสีขาวๆแต่ถ้าออกสีแดงๆส้มๆเนี่ยแสดงว่ากุ้งมันสดมาก อันนี้ฝนก็เริ่มปรอยๆลงมานิดหน่อยเดี๋ยวก็ดีแล้วครับจะทำให้น้ำแกงเราเย็นลง คุณภาพคุณภาพแกงคุณภาพครับแกงตูนใส่กุ้งคุณภาพ รสชาติก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็กลิ่นนะของพริกแกงของน้ำแกงเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับหอมทั้งพริกแกงหอมทั้งใบแมงลักนะครับมันเข้ากันมาก กลิ่นของใบแมงลักนี่จะแรงกว่ากะเพราหน่อยบางคนก็อาจจะไม่ชอบ นะครับตักไปทุกคำคุณภาพทุกคำ กับเพื่อนๆนะครับคนเหนือบ้านเรานะครับหรือคนที่ชอบกินอาหารเหนือสนใจอาหารเหนือครับเมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต้องแนะนำกันครับ กวาดให้หมดเอาให้เกลี้ยง เอาละครับถ้าใครชอบเมนูอาหารแบบพื้นเมืองอาหารเหนือแบบนี้ครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่หนานเกิ้มด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับกับเมนูเหนือเมนูพื้นบ้านแบบนี้นะครับเอาละครับพี่หนานเกิ้มขอบคุณจัดหนักขอบคุณจัดหลายขอบคุณมาได้นะครับบ่มีอย่างเฮือนะครับมีแต่เมนูเด็ดๆให้เปื่อนๆครับขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับอยู่ดีกินหวานกันกู้คู่คนนะครับเน้อเจอกันใหม่ในพี่ต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แกงตูนแกงตูน